โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม SCUM กันอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น Ep ที่ผมต้องเริ่มต้นใหม่ นะครับ เริ่มต้นใหม่กับ เซิร์ฟใหม่ด้วยนะ ผมผมย้ายเซิร์ฟมาแล้ว อันนี้ผมก็ random เกิดที่ซีซีนะ โอเค เดี๋ยว อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมต้อง ต้องไปหาของก่อนว่ะ ของกระเป๋ากระเป๋าอะไรนี่ โอ้โห เราเริ่มใหม่หมด โอเค พอดีเลยมันมีหมู่บ้านตรงนี้แล้วก็ เข้าไปหาของกันเลย แต่ว่า ไม่มี ยังไม่มีอาวุธเลยว่ะ เราหาอาวุธกันไหม หินสักนิดเถอะปะ ทำดาบไปได้ทำ มีดหิน นี่ไง โอเค เฮ้ย ลืมเก็บ โอเค เราได้มาแล้ว โอเคครับ เออเราจะลงไปเดี๋ยวเราเราหาทางลงไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงซอมบี้เว้ย เดี๋ยวเราไปดูของ ดูตรงนี้ก่อน นะ ค่อยๆเข้าไป เรายังไม่มีของอะไรที่จะป้องกันตัวเราได้ มีแค่ มีดหินโง่ๆเล่มหนึ่ง โอเค เราปิดประตูไว้ก่อน มีคันธนูว่ะ เราก็ต้องหาอาหารหานงหาน้ำด้วยนะเนี่ย มีหมวก <laughs> ใส่หมวกไว้ก่อน โอเค เราก็เอาเท่าที่จำเป็นนะ ถ้าเจอกระเป๋านี้ก็คือดีมากเลย ไม่มีชั้นสองเหรอ เฮ้ย ตึกตั้งสูงขึ้นยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาไว้ก่อน ยังไม่ได้ใช้ ได้ขวานมาเล่มหนึ่งว่ะ หินหล่น อืม ทิ้งไปก่อน เราได้ขวานมาเล่มหนึ่ง ขวาน ขวานเรียก เรียกเล่มแบบวะ <laughs> ฝั่งนี้น่าจะขึ้นได้นะชั้นสอง แน่นอน เจอเสื้อครับ ใส่ไปดิ โอเค มีผ้า แล้วก็ไม่มีอะไรเลย กระเป๋าไป กระเป๋าสักใบเถอะ เฮ้ย ตัง สิบบาท เจอตังสิบบาท <laughs> นวม เอามาทำไมไม่เอา โอเคหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวเราออกไปกัน ชั้นล่างเราดูหรือยัง เออชั้นล่างเราเรายังไม่ดูเลย ขอดูชั้นล่างก่อน กับสวยครับเจอกระเป๋าแล้ว โอเคละเยี่ยมเลยทีเนี้ย ตังเก็บตังไว้ก่อน เฮ้ย เยี่ยมเลยครับเจอกระเป๋าใบใหญ่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาของ เดี๋ยวเอาของใส่กระเป๋า ใบใหญ่ แล้วก็ เอากระเป๋าใบเล็กเก็บตรงนี้ นะ จะเอาผมผมผมจะเอากระเป๋าใบเล็กไปด้วย เออ สุดยอด โอเค เจอไวน์แล้วหนึ่งกระป๋องเอ้ยหนึ่งขวด มีหมวกด้วย ใส่แค่หมวกแก๊ปนี่แหละ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจ อย่ามาใกล้ออกไป ตาย ไม่ตายอีกเหรอโอ้ยโดนตบอืม อืม โอ้ยอืม อืม โอ้ย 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 สู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอค้นตัวดิมีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร โอเค ทำแผล ไม่มีกระดาษเอ้ยไม่มีไม่มีไอ้นี่วะมีมีผ้า ตัดเสื้อตัวนี้เลย เดี๋ยวใน อี พี นี้ผมก็แค่จะฟาร์มของเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อย เอ้ย เสื้อขับมอไซค์ เสื้อขับมอไซค์อะ เหมือนได้ยินเสียงอะไร เสียงกระเป๋าตัวเองใช่ไหม <coughs> นี่ก็ไม่มีมีตะปู ของกินนะ สักชิ้นเถอะวะ ตู้เย็นมีอะไรไหมเนี่ยตู้เย็นนี่ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี เยี่ยมเลยครับ มีถุงเท้า โอเคตู้นี้มีสนับ มีดสักเล่มมาอย่างดีนะ <laughs> อะไรก็ได้ในตอนนี้ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ออกไป ไปดูบ้านหลังอื่นต่อ นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะมีรถ drop อยู่ทั่ว map นะ แต่เอ้ย <laughs> นี่เลยครับ ของชอบเลยหมวกกันน็อก เป็นไง เราเท่เลยหมวกกันน็อก อืม ไม่มีอะไรอีกแล้ว มีเสียงซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเจอวายอีกแล้ว เก็บไว้ก่อนไอ้ผ้านี้เรา ต้องได้ใช้อยู่แล้ว เวลาซอมบี้มันตบเรา เลือดอาจจะไหล เราก็ใช้ผ้าตัวนี้พันแผลไปเลย เฮ้ยเสียงซอมบี้อยู่ไหนวะ มีล็อก ล็อกเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ล็อกกล่องเรา เก็บยัง โอเค นี่นี่นี่ เหมือนซอมบี้มันจะอยู่หน้าบ้านเรานะ เออใช่จริงด้วย ไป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  อย่ามายุ่งน้อง เรา ไปคนละทางกัน โอเคเราได้อาหารได้ น้ำมาแล้ว ถือว่า เยี่ยมในระดับหนึ่งแล้ว นะ ไอ้ซอมบี้มันไม่ออกจากตรงนี้เลยเว้ย เอาวะ มาสิ เข้ามา อยู่ไหนของมันวะเออ ทุบทุบดิ อืมอืม อืม อืม ตาย โอ้ย โอ้ย งัดเหรอจะงัดเหรอ โอ้ย อันนี้อยู่ต่ำ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อืม เฮ้ย ทำไม ทำไมไม่โดนมันเลยวะทำไมไม่โดนมันทำไมไม่โดนมันเลยวะ เออ เกือบตาย โอ้โหเสื้อพังหมดเลย เฮ้ยสเกลตัวนี้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้โหนึกว่าจะดีไม่ดีเลย นะ ทำแผลก่อน อุ้ย หน้าเทาแล้ว <laughs> โอ้หกเปอร์เซ็นต์ชิบหายแล้ว เออ โอ้ย ห้ามเลือดได้สักที แต่ก็ยังเดินกระเพกอยู่อะ เจ็บขา โอ้ย เดินกระเพกไปอย่างนี้แหละ โอ้ย เฮ้ยที่สองปืนนั้นใหม่พอดี เยี่ยมเลยครับ โอเคอันนี้ทิ้งไป เฮ้ยเดี๋ยวผมขอ อนอนตรงนี้ไม่ได้อีก ขอไปนอน ฟื้นเลือดก่อนนะ หาที่นอนก่อน ที่นอน เออกระโปรง โอเค นอนตรงนี้ได้ไหมโอ้ย โอ้ย ไม่ได้ นะ มีแฟร์ ขึ้นไปชั้นสองนี่มีอะไรไหม มีเตียงให้นอนไหม เออมีเตียง ขอนอนก่อนนะ เออ โอเค ขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้ยโอเคนะครับ โอเคหลังจากที่เรานอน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 ที่อะไรล่ะ นอนนอนฟื้นเลือดให้เดี๋ยว ซอมบี้ปิดก่อน <laughs> ปิดก่อน จากที่เรานอนนอนฟื้นเลือดมาโอเคเราก็ตอนนี้เราเลือดเราก็ที่อยู่ที่แปดสิบแปดนะ เสียงอะไรวะพยายามจะออกมาเหรอ อย่าออกมาเลย อยู่ในนั้นแหละ จะรองเท้าเก็บไปก่อน มันไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราออกไปเฮ้ยมีชั้นสอง ขอขึ้นขอขึ้นไปดูก่อน อันนี้มันชั้นสามไหมนี่ เออ รองเท้าแบบดีอ่ะ อันนี้ทิ้งไปอ่ะ โอเคเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยมีอะไรไหม รถ อยากได้รถว่ะ ไม่อยากจะมีรถให้เลยล่ะ คุยขยะมีแต่เศษเหล็ก เฮ้ย เลื่อย เออ เรามีฝานแล้ว อืม แต่ก็อยากได้เลื่อยอ่ะ ทิ้งไป ไม่ใช้ทิ้งไปก่อน เก็บเลื่อย คนตู้นี้เจอเสื้ออ่ะเก็บเสื้อ แล้วก็ตัวนี้ก็ทิ้งไป ตัดเลยตามผ้า โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อ เออ ของกินอาหารนี่ต้อง จำเป็น ต้องเก็บ เยี่ยม มีเสื้อตัวหนึ่งอะแจ็คเก็ตดำ โอ้ มันพังแล้ววะ <laughs> ไอตัวนี้แหละ <coughs> ไม่มีอะไรแล้ว ไปหลังอื่นต่อ รองเท้ากางเกง อืม นี่นี่นี่ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ผมว่าถ้าตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราขยับไปตรงนี้หน่อยเนี่ยเนี่ยตรงแยกตรงนี้ นะ เหมือนจะเป็นเมืองเล็กๆใช่ไหม เราไปดูก่อน ถ้ามันมีก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะย้ายมา ตรงเนี้ย บี สาม แถวเนี้ย แล้วก็ ซี สาม แถวเนี้ยเผื่อจะมีของดีๆนะ เผื่อจะเจอปืนดงปืนดรอปอย่างเงี้ย แต่ว่าเซิร์ฟนี้คนมันเล่นเยอะหรือเปล่า เห็นเขาบอกคนเยอะนะ อือหือ fame point เป็นพันเลย อือหือ ยอด รถสักคันหน่อยดิ โอ้ กระสุนเก้ามมเยี่ยม เก็บไว้ เฮ้ย โอ้ไม่เอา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  เอ้ย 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 <laughs> นี่ hit and run ตีแล้ววิ่ง นี่ สับไปอีกทีนึง แล้วก็วิ่ง เอ้ย วิ่ง สับ ตาย <laughs> อืม ไม่มีอะไรดี ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรดีเหมือนกัน มีกระเป๋าใบใหญ่ไว้ในตู้อ่ะ กระเป๋าใบนี้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ตัวนี้แหละ ข้างหลังนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไร โอเค ไปกันดีกว่า บ้านหลังอื่นต่อ เอ้ย เจอกระเป๋าอีกใบวะ เปลี่ยนเลยครับอย่างนี้ <laughs> กระเป๋าไปไหนดีเอาไปนั้นแหละ เลนส์กล้อง เอาไว้ใช้ทำอะไรอะทำข่าวเหรอ ถ่ายรูปอะถ่ายรูปตรงไหนอะมีกล้องเหรอ ยังไม่มีกล้องเลย เฮ้ย เสียงลม นึกว่าเสียงคน ซอมบี้อย่าโผล่นะ ถุงมือสีดำแว่น อู้หู อาหาร สุดยอด <coughs> ถุงมือขับรถ รถรถก็ยังไม่มีเลย ให้ถุงมือมาแล้ว แว่นที่ซ่อมปืน ซ่อมปืน แต่ปืนอยู่ไหนอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดกิ่งไม้ทำลูกธนูก่อน จะได้ยิงระยะไกลได้แบบ ชิวๆหน่อย อืม นี่เรามีคนนกพอดีเลย ครับได้อีกลูกหนึ่ง